ศาลาการเรียนนะครับอายุ ร่วมร้อยปีนะครับ อยู่ที่วัดโนนไทย ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ รอการสร้างศาลาการประเรียน ครับเมื่อกี้ได้พูดคุยกับพระ พระสงฆ์ ก็ยัง ยังใช้งานทุกวันก็ ถวายภัตตาหารอยู่ที่นี่นะครับ ครับ ก็ยัง ผุนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกสิบหก นะครับก็จะมีการก่อสร้างใหม่ จุดที่ว่างฝั่งขวามือครับ ตรงนี้ ครับมาเยี่ยมชมร่วมร้อยปีที่วัดโนนไทยครับ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับ
คุณเจ้าคณะอำเภอแก้งสนามนาง แก้งสนามนางวัดศาลาหนองขอน ลำดับที่ยี่สิบสองพระครูโอภาสวิริยานุวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอโนนแดงวัดบ้านโคกหนองแวง ลำดับที่ยี่สิบสาม ลำดับที่ยี่สิบสี่ พระครู สังวรสุวรรณโชติ พร วัดบึงพระอารามหลวงลำดับที่สามสิบพระครูประหลัดสุวัฒนายก คุณ วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ลำดับที่สามสิบเอ็ดเสสางเจ้าวาดวัดสว่างวนาราม ลำดับที่สามสิบสี่ พระครูปริยัติศรีมาภรณ์ รองเจ้าคณะอำเภอจักราชวัดบึงพระอารามหลวง ลำดับที่สามสิบวัดพระนารายณ์มหาราช ลำดับที่สามสิบเก้าพระครูเอ็ด พระครูไพโรจน์มงคลธรรม
ลิเก
ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสำโรงวัดมงคลวารี ลำดับที่สี่สิบสอง พระครูนิมิตโสติธรรมหก พระครูปริยัติโยดมวัดนวงศ์ค่ะ คุณพิเชษสุขเกษมคุณพิชัยสุขเกษมและคุณนิต สิรินะคะสามสิบ สามสิบกิโลกรัมจำนวนขนมจีนมีมากถึงสามสิบกิโลกรัมค่ะก็กราบขอบพระคุณ คณะของคุณวรรณาสุขเกษมคุณพิชิตสุขเกษมคุณพิชัยสุขเกษมและ
ครับประวัติวัดโนนไทย วัดโนนไทยตั้งอยู่ที่บ้านสันเทีย บริเวณนี้เรียกบ้านสันเทียหมู่หนึ่งตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดเก่าแก่สร้างพศสองพัน สามร้อย หกสิบ ถึงปัจจุบันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปี นับเป็นวัดคู่บ้านเมืองของคนไทย มีเจ้าวาดปกครองสืบมา สี่รูปนะครับ พระอาจารย์หนึ่งพระอาจารย์ยังอยู่รักษาการวัดโนนไทยสองพระครูพิพัฒน์ สมสมณการหลวงพ่อคำ อดีตเจ้าคณะแขวงสันเทีย เจ้าคณะแขวงโนนลาว และอดีตเจ้าวัดโนนไทย สามพระครูอนุไทยคณานุยุทธ หลวงพ่อห้อยศีลานุโล โอเจ้าคณะอำเภอโนนไทยอดีตเจ้า วัดโนนไทย สี่พระครูอนุวัฒน์ชินวงศ์หลวงพ่อจอยชิน ชินวังโส เจ้าคณะอำเภอโนนไทยและเจ้าวัดโนนไทยรูปปัจจุบัน ตอนนี้ก็เลยมาเยี่ยมวัดโนนไทยนะครับ ที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ หลวงพ่อจอยก็ได้มรณภาพนะครับ มรณะวันที่เท่าไหร่ไม่ทราบ ลืม แต่จะครบรอบหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยวันนะครับวันที่ห้าสิงหาคมหกนะครับก็จะบรรจุลงแก้วไว้ที่วัด นะครับแล้วก็ ข้างหลังผมก็เป็น ศาลาเก่าแก่นะครับศาลาเก่า แก่ได้เจ็ดแปดสิบปีนะครับเมื่อกี้พ่อก็บอกมี การเอาดาดฟ้าดาดฟ้านะครับเอาไปติดของ เหมือนกับเกี่ยวกับ อาวุธของสมัยสงครามโลกที่สองนะครับ ครับ นี่ก็ ส่วนนี่ครับสวยมากประตูรั้วนะครับสวยมาก โอเคครับ พระอุ่นเมน ลงประกอบทางพิธีทาง ทางศพนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชม วัดโนนไทย ครับสวัสดีครับ ศาลาการเรียนนะครับอายุ ร่วมร้อยปีนะครับอยู่ที่วัดโนนไทย ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ รอการสร้างศาลาการประเรียน ครับวันนี้ได้พูดคุยกับพระ พระสงฆ์ ก็ยัง ยังใช้งานทุกวันก็ ถวายภัตตาหารอยู่ที่นี่นะครับ ครับ ก็ยัง ผุนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกหก นะครับก็จะมีการก่อสร้างใหม่ จุดที่ว่างฝั่งขวามือครับ ตรงนี้ ครับมาเยี่ยมชมร่วมร้อยปีที่วัดโนนไทยครับ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับ
เจวกาเมหิปัทมังชาดาอุปสัมปชวิหารติทุกขา ปะ ปะทังทันทาภิญญังสุญญตาทุกขังยังสุญ สุขา ปฏิปทังทันทาภิญญังสุญญตา